กันต่อนะครับคู่เอกของทุกท่านครับในศึกเพชรยินดีครับยกนี้ยกสามฟลุ๊คน้อยเก่งสีแดงนะครับ จากบุรีรัมย์ครับสมิงเดชจากอุดรครับร้อยสามสิบสามครับเวียงหมัดขวาครับยังไม่โดนครับสมิงเดชยังมีความคล่องตัวเหมือนเดิมนะครับ
ดูว่ายกนี้นะครับฟลุ๊คน้อยนี่จะออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหมาโดนศอกอีกครับเรียกว่าจะปล้ำนี่ก็ลำบากนะครับยก ชุดนี้นะครับทำได้สวยนะครับเอาละครับสมิงเดชพยายามจะขวางแล้วก็ดันแล้วก็แทงนะครับแต่ว่าฟลุ๊คน้อยนี่พยายามจะเบียดถึงตัวแล้วครับตอนนี้เอาละครับมาดูนะครับว่ามวยหยุดไปนานๆนะครับโดนถึงตัวตลอดอย่างฟลุ๊คน้อยนี่สมิงเดชจะยุบจะย่นหรือเปล่าครับ
อะ อ้าวชนอย่างเดียวฟลุ๊คน้อยอ้าวซ้ายของสมิงเดชต้องแก้ลูกนี้ให้ได้นะนะฟลุ๊คน้อยรีบเดินหน่อยรีบเดินหน่อย เดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอาเอาเขี่ยมาอีกโอ้ถีบ หลากหลายเหลือเกินนะครับซ้ายกาดไม่ตกด้วยเอ้าขวาติด
เข้าถึงตัวไหมครับฟลุ๊คน้อย สมิงเดชวันนี้ก็โอ้ยเฉียวนิดเดียวครับปลายคางจังหวะดึงต้องดึงให้พ้นโดนล่างไปครับทั้งคู่นี่ผลงานชนะเดชศักดามาด้วยกันนะครับซ้ายครับฟลุ๊คน้อยโอ้ยโดนซ้ายศอกยังไม่ถึงครับ ต้นต้นนี่รับไปก่อนต้องระวังศอกนะครับฟลุ๊คน้อยเดินเข้ามาครับยกกาดสูง
เรียกว่า
หาตัวเจอไหม
เรียกว่าซ้ายแรงเหลือเกินนะครับทางด้านของสมิงเดชฟลุ๊คน้อยพยายามจะเบียดแล้วครับตอนนี้เดินเร็วขึ้นกว่าเก่าจะเข้าไปนี่โดนซ้ายก่อนมาแล้วครับเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับทางด้านของฟลุ๊คน้อยโอ้โหพอเดินช้านี่ซ้ายทันทีนะครับสมิงเดชนี่แม่นเหลือเกินดูนะครับวงในสมิงเดชนี่ก็ไล่แขนกดแขนแล้วก็มีศอกสลับอีก
เอามาดูนะครับต้องต้องชนอย่างเดียวฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คน้อยชนอย่างเดียวแต่ได้เตะไปแต่ได้ซ้ายไปอีกแล้วสมิงเดชซ้ายมา ขวางขวางเตะและขาไว้สะแหมไม่ดึงไม่ถึงอย่าหมดอย่าย่นอย่าหมดนะสมิงเดชเอาฟลุ๊คน้อยชนอีก
คู่นี้วัดกันเลยนะครับนอกกับในครับวงนอกแน่นอนครับสมิงเดชโอ้ซ้ายแม่เตะไปที่ท่อนแขนแหละครับอ่าแข้งขวาครับวงในตีได้ไหมยังยังยังเข้าไม่ถึงครับขยับมาอ่าแต่ว่าสมิงเดชไม่เป็นเป้านิ่งหลังไม่พิงเชือกครับรู้ดีแหละครับว่าถ้าชกในนี่อาจจะเสียเปรียบฟลุ๊คน้อยได้ครับ
ดูแล้วนะครับช่วงนี้นี่ทางด้านของฟลุ๊คน้อยนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาโดนซ้ายไปเยอะแต่ไม่สนนะครับเอาเลยครับทิ่มลำตัวไปก่อนนำร่องไปก่อนจะขวาตีได้ไม่ได้โอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมอีกครับมาแล้วครับมาอีกชุดหนึ่ง เร่งครับพยายามจะเร่งเกมเอาซ้ายเริ่มจะติดบังแล้วครับตอนนี้โอ้โหโดนศอกเข้าไปเหมือนกันครับ
โอ้ย
อ้าวโอ้โห ทีเดียวนะดีนะ ฟ้าไม่ผ่ากลางเวทีนะครับหมดยกซะก่อนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อแปดปีรุ่นผูถึงสิบปีนะครับ
โอ้ตื่นเต้นเร้าใจนะครับผ่านไปสามยกแล้วนะครับฟลุ๊คน้อยกับสมิงเดชครับมาต้นต้นนี่เป็นของสมิงเดชครับไปปลายฟลุ๊คน้อยพยายามจะเร่งเครื่องขึ้นมาทำได้นะครับมาดูกันต่อครับยกนี้ยกสี่อ้าววงในวงในครับเอาซ้ายไปครับฟลุ๊คน้อยพยายามจะชวนทะเลาะในครับสมิงเดชซ้ายครับติดตัวไหมทำไมติดนี่อุ้ยศอกอ่ะใกล้ๆต้องระวังเลยครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าเริ่มที่จะเบียดปล้ำในได้นะครับมีแข้งขวานำทางไปก่อนนะครับทางด้านของฟลุ๊คน้อย สมิงเดชเองก็พยายามจะสาดซ้ายสกัดเอาไว้นะครับแต่มาดูกันที่วงในนี่แหละครับยุบไม่ยุบย่นไม่ย่นนะครับทางด้านของสมิงเดชเอาละครับเริ่มจับได้ของได้ก็เริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับทางด้านของฟลุ๊คน้อย
อ้าวต้องชนต่อไปนะครับฟลุ๊คน้อยอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน มีหน้าที่ลุยต้องลุยนะครับแม่คนดูทั้งเมืองไลน์ลงมาส่งมาเลยนะครับอุทัยทัพอาสาบอกว่าคนชอบดูทั้งเมืองเลยทีเดียวนี่นะครับเพชรดีๆนี่ให้แฟนได้ลุ้นกันฟลุ๊คน้อยแทงมาเหมือนเด็กซ้ายไปชักโยกได้โยกโอ้ศอกไปอีกทีนึง
โอ้โหนี่แหละครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองวันนี้ใครไม่ดูใครไม่ดูนี่เสียได้แย่เลยครับแม่จังหวะชุดนี้เอาอย่านิ่งครับสมิงเดชโดนเข่าแล้วอย่านิ่งให้เห็นครับ
โอ้โหเริ่มจะแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วนะครับฟลุ๊คน้อยดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินนะครับในขณะที่สมิงเดชนั้นซ้ายแล้วสวยนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ฟลุ๊คน้อยเดินเบียดถึงตัวนะครับบังไปก่อนนะครับบังแข้งแล้วก็เอาละครับพยายามจะเบียดปล้ำในครับ
โอ้โหทำได้เยอะนะครับแต่ว่านายนายหายใจรดต้นคอแล้วฟลุ๊คน้อยแรงแรงแรงเอาเดินอีกอย่าหยุดอย่าหยุดเอา
โอ้
ต่อยท้องไปทีหนึ่ง
นี่ครับยี่ห้อศึกเพชรยินดีครับไม่ดูไม่ได้ครับซ้ายคืนไปเดินเอาศอกมาวงในยัดเข้าไปครับฟลุ๊คน้อย สีเสื้อใหม่ซ้ายไม่ถึงครับ โอ้โหร้อยสามสิบสามครับคู่นี้นี่แหละครับมวยค่าตัวเงินแสนชกกันแบบนี้แข้งขวาไป
เอาละครับโดนไปเยอะๆเหมือนกันนะครับทางด้านของสมิงเดชทำท่าจะยุบจะย่นแล้วครับเอาละครับจะมีแผ่วไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ดูว่ายิ่งชกยิ่งแรงเหลือเกินฟลุ๊คน้อยแล้วก็พยายามจะเบียดมั่งบ้าง เบียดบ้างแล้วนะครับทางด้านของสมิงเดชมาดูนะครับว่าเอาแข้งแข้งซ้ายก็ทำได้ดีฟลุ๊คน้อยโอ้โหเรียกว่าขวางแล้วก็แทงทันทีเหมือนกันครับ
อ้าว โอ้โหจัดแบบนี้แฟนติดเลยอ่ะชอบมากเลยดูดีดูดีตลอดนะครับอ้าวไม่เข้าแล้วฟลุ๊คน้อยเอ้าซ้ายไปไม่เข้าก็โดนซ้ายดิเอ้า ยังยังไม่แน่นะครับยังเกิดได้หมด
จังหวะเดินแล้วทำได้ต้องต้องดูนะครับว่าถอยแล้วจะเป็นยังไงครับถ้าถ้าถอยแล้วเป็นการเปิดโอกาสให้กับสมิงเดชเหมือนกันนะครับช่วงปลายครับเอาเกี่ยวได้คืนไหมยังคืนไม่ได้ครับโอ้โหบีบหัวใจครับต้องลุ้นกันถึงดีกาครับคู่นี้ขยับโยกมายังไม่ได้ดอกสุดท้าย
ยกนะครับพี่เลี้ยงบอกว่าให้ออกแม่นๆให้ขยันนะครับในขณะที่สมิงเดชนั้นทีมงานบอกให้เดินซ้ายซ้ายสาดเข้าไปครับ
เอา มาดูกันว่าจะชกแบบ หนึ่งสอง หรือว่าจะชกแบบ สามสี่ นะครับยกนี้ยกห้า
อ่ะดูแล้วให้คะแนนในใจด้วยนะครับ ขยับครับแดงนี่บุรีรัมย์น้ำเงินนี่อุดรเอาคืนได้ไหมคืนโยนเข้ามาโดนดักยัดคืนไปครับซ้ายคืนมาไม่ไม่มีใครยอมใครอ่ะหน้าบ้านหน้าบ้านของสมิงเดชครับ ยังไงครับออกอาวุธได้ไหมกรรมการดันแล้วก็ดึงออกมาครับมาสู้กันกลางเวทีครับ
เอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่ทำท่าจะวุ่นวายอีกครั้งแล้วนะครับเพราะว่าสมิงเดชนี่เริ่มจะเดินเบียดแล้วก็ออกอาวุธได้ดีนะครับในขณะที่ฟลุ๊คน้อยนั้นออกไปชกในเกมตั้งรับครับเอาละครับเวลายังเหลืออีกสองนาทีนะครับให้ตัดสินกันครับ
อ้าวฟลุ๊คน้อยไม่เข้าแล้วนะครับ อ้าวสมิงเดชต้องเข้าซ้ายไปซ้ายไม่ได้นะครับฟลุ๊คน้อยเอาไปไกลเลยทีเดียวสมิงเดชจี้ติดติดซ้ายไปอีกดอกหนึ่งเอาเอาเอาไหม ได้ไหมได้ไหม
อ่ะมีมีอะไรใส่ ไปเสียหลักลื่นเองครับทางด้านสมิงเดช เวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีกับอีกสามสิบห้าวินาทีครับซ้ายครับมาเตะสวยครับแต่ทำแล้วมันต้องต่อเนื่องทำแล้วต้องให้เห็นเยอะๆแบบนี้ครับ
โอ้โหสามดอกนี้ก็ทำได้ดีนะครับสมิงเดชฟลุ๊คน้อยจะตั้งรับเยอะๆไม่ดีนะครับยกนี้นี่ต้องขยันโต้เหมือนกันเพราะว่าสมิงเดชนั้นพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่โอ้ยสายสวยครับ
โอ้
เอาละครับสนุกแน่ครับอย่างนี้
อะไรเนี่ยอะไรไม่โตไม่ได้นะครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเอาโตมาค่ะ โอ้ยเนี่ยความมันความเร้าใจอยู่ตรงนี้
นี่แหละครับคู่เอกศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับไม่ดูไม่ได้ไม่ดูไม่ได้ครับเบิ้ลไปสองที เอาล่ะครับแบบนี้ลุ้นกันครับเชื่อว่าทุกท่านลุ้นกันครับ
โอ้โหเกมการชกนี่ถือว่าบีบหัวใจเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้ฟลุ๊คน้อยนี่ยกที่สี่นะครับเดินทำได้ดียกห้านี้ออกมาชกตั้งรับอีกนะครับปล่อยให้ทางด้านของสมิงเดชนี่เดินหัวซ้ายสวยๆไปหลายดอกนะครับแต่ก็มีโต้นะครับทางด้านของฟลุ๊คน้อย
นี่นะครับตอนนี้ต้องเดาใจกรรมการแล้วนะครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงก็คือฟลุ๊คน้อยนะครับ น้ำเงินสมิงเดช ว่าจะออกฝ่ายไหนนะครับต้นกลางปลาย ปลายยกแล้วนะครับโอ้โหคู่เอกวันนี้นี่และในนามของเพชรดีๆมวยโอ้ยมวยสนุกอย่างนี้จริงๆเลยนะครับให้แฟนได้ลุ้นได้ชมกันเลยทีเดียวทั้ง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์ด้วย แล้วก็แต่แอนตาซินเข็มละห้าร้อยบาทนะครับ ในห้างวินัยวีระผู้ชงแล้วก็โสมโอทีสมเกาหลีคุณพิชัยกิจอิทธิ ว่าหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียว นี่นะครับโอ้โหชกกันเร้าใจมากๆเลยทีเดียว ฝ่ายแดงวันนี้ก็คือฟลุ๊คน้อยนะครับน้ำเงินสมิงเดช กรรมการบนเวทีนะครับรอสักครู่หนึ่ง ไปดูใบแรกก่อนเลยนะครับ ข้ามมาใบที่สอง แล้วก็ข้ามทุ่ง ไปใบสุดท้ายนะครับไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ ออกลูกเสมอเลยนะครับออกลูกเสมอเลยทีเดียวต้องชกกันใหม่แน่นอนเลยคู่นี้มันระเบิดเถิดเทิงฝ่ายแดงฟลุ๊คน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวน้ำเงินสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมนะครับโอ้โหซัดกัน สมราคาของคู่เอกวันนี้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผลปรากฏว่าเสมอ